มีคำถามว่า ERP เนี่ยคืออะไร มันคือ Enterprise Resource Planning นะครับ เรากำลังพูดถึงเรื่องของการจัดการทรัพยากรในองค์กร ไอ้หลักวิธีคิดตัวนี้เนี่ยมันตั้งขึ้นมาเพราะว่าการแข่งขันในทางธุรกิจเนี่ยมันสูงขึ้น ธุรกิจหลายๆธุรกิจเนี่ยเกี่ยวข้องกับการจัดการทรัพยากรหมด มันเป็นการแข่งขันกัน ใครที่จัดการทรัพยากรได้ดีกว่าเนี่ยก็จะทำให้เราแข่งขันกับคนอื่นได้ดีขึ้นนะครับทำงานได้เร็วขึ้น ส่งมอบของให้ลูกค้าต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะ มายนะคะจากทีม BT วันนี้นะคะมายจะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว SC Asset ทุกคนนะคะ ไปรู้จักกับโครงการ ERP FIT หรือว่าโครงการ Fast Integrated Total Solution นะคะหลายๆ คนคงสงสัยนะคะว่า ERP FIT เนี่ยเราทำอะไรกัน อย่างที่คุณพงษ์พูดไปตอนต้นคลิปเลยค่ะ โครงการ ERP FIT นะคะ เราจะปรับปรุงกระบวนการทำงาน ระบบงานเพื่อให้เราสามารถจัดสรรทรัพยากรของ SC เนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถของการแข่งขันขององค์กร เพื่อให้เราอะค่ะสามารถแข่งกับคู่แข่งในตลาดได้อย่างดี ถามว่าทำได้ยังไงนะคะ ด้วยนี่เลยค่ะ One Integrated Platform ฐานข้อมูลเดียวกันถูกต้องตรงกันทั้งองค์กรนะคะ ลองจินตนาการภาพการทำงานของชาว SC แบบ end to end ไปพร้อมกับไมค์กันนะคะ ว่ากว่าเราจะสร้างบ้านหลังนึงมาขายได้เนี่ยชาว SC Asset ทุกคนต้องช่วยกันทำงานอะไรบ้าง เพื่อให้เป้าของเราเป็นไปตาม business plan ที่เราวางไว้ ขั้นตอนแรกหนีไม่พ้นการหาที่ดินและตรวจสอบที่ดิน จะสร้างบ้านได้เราก็ต้องมีที่ดินกันก่อนนะคะ พอมีที่ดินแล้วเราก็จะเริ่มออกแบบบ้าน สร้างบ้าน ตรวจสอบบ้านให้พร้อมสำหรับการขาย แต่ระหว่างการก่อสร้างก็จะต้องมี process ของการจัดซื้อจัดจ้าง เพื่อจัดหาวัสดุอุปกรณ์มาใช้ในการก่อสร้าง สร้างบ้านหลังหนึ่งเสร็จแล้วพร้อมขายก็จะเข้ามาสู่งานของ Sales and Marketing เมื่อลูกค้าตกลงซื้อบ้านก็จะต้องมีการโอนบ้าน และลูกค้าก็พร้อมกลายมาเป็นลูกบ้าน SC เต็มตัว กลายมาเป็นสมาชิกของรู้ใจคลับ และมี SC Able เข้ามาดูแล ลองนึกดีๆนะคะ ตลอดการทำงานเนี่ยขาดอะไรไปหรือเปล่า ใช่ค่ะ ขาดเรื่องเงินไปนั่นเอง ตลอดการทำงานจะต้องมีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องตลอด เพราะฉะนั้นงานบัญชี การเงินรวมถึงงบประมาณต่างๆ จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องตลอดทั้งการทำงานค่ะ เห็นภาพตามไมค์กันแล้วใช่ไหมคะ ทุกๆ process งานพี่ๆทุกคนเป็น key man สำคัญในการสร้างบ้านหลังนึงเลยนะคะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะคะ โครงการ ERP FIT จะเข้ามาช่วยจัดสรรทรัพยากรให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้น 90% ของการทำงานของชาว SC จะอยู่ภายใต้โครงการ ERP FIT ค่ะ แต่ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ส่วนที่เหลือที่เราไม่ได้บอกว่ามันจะอยู่ภายใต้โครงการ ERP FIT มันก็จะไปอยู่ภายใต้โครงการ Smart CRM ที่เราจะมีระบบงาน Salesforce เข้ามาช่วยในการทำงานกันค่ะ มาถึงตรงนี้กันแล้วนะคะ ก็หลายๆคนคงมีความสงสัยว่า ERP FIT เนี่ยจะปรับปรุงกระบวนการทำงานอะไรกันแน่ เดี๋ยวมายจะพาทุกคนไปดูกันเลยค่ะ ERP FIT นะคะ จะประกอบด้วย 2 ส่วนหลักๆนะคะ ส่วนแรกจะเป็น ERP FIT Planning หรือส่วนที่เราจะมาช่วยดูการวางแผนขององค์กรทั้งหมด ตั้งแต่แผนการก่อสร้างบ้าน แผนการจัดจ้างผู้รับเหมา รวมถึงแผนการสั่งซื้ออุปกรณ์วัสดุต่างๆ ที่เกี่ยวกับการก่อสร้างบ้านค่ะ ส่วนที่ 2 นะคะ คือ Core ERP FIT หรือว่าระบบงานที่เกี่ยวข้องกับหลังบ้านทั้งหมด เช่นระบบงานบัญชีค่ะ ในปีนี้ค่ะ ปี 2022 โครงการ ERP Fit Planning จะเป็นส่วนที่เราโฟกัสกันนะคะ ถามว่าจะทำงานกันยังไง เราจะแบ่งเป็น 3 เฟสใหญ่ๆนะคะ เฟสแรกเริ่มกันที่ Project Budgeting ค่ะ การวางแผนงบประมาณของโครงการต่างๆ เฟสที่ 2 นะคะ จะเป็นในส่วนของ Sales and Operation Planning หรือ S&OP นั่นเอง ก็คือเราจะวางแผนกันในส่วนที่เป็นการจัดซื้อจัดจ้างการขายสร้างโอนบ้านนะคะ แล้วเฟสสุดท้ายเฟสที่ 3 ค่ะ Corporate Budgeting การวางแผนงบประมาณประจำปี ที่ทุกๆหน่วยงานจะต้องจัดทำกันนะคะ ในทั้ง 3 เฟสนะคะ เราจะทำอะไรกันบ้าง เราจะมีการปรับปรุงทั้งกระบวนการทำงาน ระบบงานที่ใช้ในการทำงานนะคะ เช่นอะไรบ้างหรอ เทมเพลตในการทำงานค่ะ ตัว Budget Item ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะ จะต้องมีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงแน่นอน ยังไงทุกคนรอติดตามชมกันได้เลยนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะ เป็นแค่ส่วนเล็กๆของโครงการ ERP Fit เท่านั้นเองนะคะ ยังไง EP หน้าค่ะ มายจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเจาะลึกกันในเฟสแรกเลยค่ะ Project Budgeting จะเจออะไร ระบบงานจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง เราจะมีอะไรเข้ามาใหม่ๆกันบ้าง ยังไงอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ